ไป เดี๋ยววันนี้จะพาไปเก็บผักบุ้งกันในสวนของเรา โอ้โอ้โอ้ แต่ที่สวนก็จะบรรยากาศประมาณนี้นะเพื่อนๆ ฮักสุภาพ channel นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ไปเก็บผักบุ้ง ผักบุ้งจีนนะ ไอ้ต้นเล็กๆเลยอะ จะเก็บไปกินกับส้มตำ แปลงนี้ก็กำลังได้เลยนะเนี่ย แปลงเนี่ย แต่เอาไว้ก่อน แปลงนี้ แปลงที่สอง อันนี้บางๆ แปลงที่สาม ไป แปลงที่สี่ โอ้โห แปลงนี้งาม ดกนะ อันนี้แม่จะเก็บขายวันละ 20 บาท ไป เราจะไปเอาแปลงนี้กันเลย นี่ แปลงนี้ที่เราจะเก็บกัน เล็งไว้ที่แปลงนี้เลยนะเพื่อนๆ แปลงนี้เลย ต้นงามๆเลย อันนี้เอาไปกินกับส้มตำ เดี๋ยวจะเอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงด้วย นี่เป็นผักบุ้งจีนเราปลูกเองนะเนี่ยนะ เอาไว้กินแบบ กินได้หลายอย่าง ลวกกินกับน้ำพริกได้ กินกับยำส้มตำ ผัดผักบุ้งไฟแดงได้หมดเลย ปลูกเองนะ เป็นออร์แกนิก โอเค มดแดงก็มาแล้ว นี่ ผักบุ้งจีนแบบงามๆเลย ยอดก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกินกับส้มตำ แล้วก็มื้อเย็นจะเป็นผักบุ้งไฟแดง ผักบุ้งจีนปลูกเองนะ ฝากกดติดตามช่องฮักสุภาพ channel ด้วยนะคะ ขอบคุณครับ